ในแววตาที่ดูจังสดใส ต่างกับใจเธอนั้น รู้ไหม
ในช่วงที่ดังสุดๆตอนนั้นเนี่ย มันทำให้ตัวเราเปลี่ยนไปไหมครับพี่
พี่ต้องยอมรับจริงๆนะ พี่รู้เลยว่าคนทุกคนน่ะตัวตนน่ะต้องมีอีโก้ทุกคน คนที่ทำงานระดับสูงก็มีอีโก้ คนที่ทำงานเก่งทางนี้ เก่งทางเต้นก็มีอีโก้ เก่งทางรำก็มีอีโก้
อืม
<coughs> พี่เป็นนักร้องที่ ยอมคนอื่นยอมรับว่าเก่ง และแถมมาประสบความสำเร็จที่คนยอมรับทั้งประเทศ
ใช่
ระดับล้านระดับเนี้ยมันก็ต้องมีอีโก้บ้าง
ครับ
แต่ไม่ยิงกับนักข่าวนะ ไม่ยิงกับแฟนเพลงนะ <coughs> แฟนเพลงมันหยิกแก้ม แล้วก็อืมแล้วก็แค่ร้องเฮ้ย น้องเขาหยิกแก้มพี่ไม่เป็นไรเขาเขาข้างใครพี่อะไรเงี้ยบอกโอเคโอเคเข้าใจอะไรเงี้ย
อ่า
<coughs> บางทีแบบตบตูดตบไหล่หมออะไรครับครับเราก็ไม่อีโก้พี่ว่าพี่ไม่อีโก้นะ
เราก็คือเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมามาแต่ไหนแต่ไร
<coughs> เหนื่อยๆลงมาเนี่ยนักข่าวพี่ขอโทษนะเหนื่อยๆลงมาพี่สะดวกไหมจะสัมภาษณ์เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปสัมภาษณ์คนอื่นได้เลยน้อง
ได้หมด
เหนื่อยแค่ไหนพี่ก็ทำได้
สุดยอด
อ่าพี่บอกพี่มาสัมภาษณ์เลยน้อง จริงๆพี่ทำได้หมดพี่ก็จะแสดงว่าตัวพี่ไม่มีอีโก้
อืม
เออพี่ว่านะ
นิสัยนิสัยก็คือเป็นเป็นคนนี้เลย
ขนาดไปไปงานใหญ่ๆไปเจอศิลปินเยอะๆพี่ยังไม่นั่งแบบ อย่างนี้เลยนะพี่แบบ สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพี่เป็นคนอย่างนี้พี่
ครับผม
<laughs> เป็นคนอย่างนี้เรียบร้อย
อืม
<laughs> ครับ
แสดงว่าเราคือความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปได้
นะครับใช่
อืม
แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือฐานะ
อืมฐานะดีขึ้น
กับความสุข
รวยขึ้น
สิ่งที่เปลี่ยนใช่ใช่
<laughs> โอเค
ใช่
โอ้แสดงว่านี่ยอดเยี่ยมมากนะ
ครับ
แล้วแล้วความรู้สึกพวกนี้ใคร control เราเป็นคน control ตัวเองหรือว่ามีคนคอยดูแลเรา อย่างโปรดิวเซอร์ทีมงานหรือว่าผู้ใหญ่
ก็มี มีมีมีโปรดิวเซอร์ก็คอย control อยู่บ้างพี่บอยอย่าสูบบุหรี่เยอะนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไม่มี <coughs> เดี๋ยวกินเหล้าเยอะนะเดี๋ยวคอแหบเราเกิดไม่สบายป่วยมาเล่นพี่คอนเสิร์ตพี่เยอะคอนเสิร์ตมันหนาถ้าพี่ไม่ได้ดิงานยุ่งเลยนะงานเข้านะเขาก็คอยคอยคอยเตือนเลยเงี้ย
อืม
เราก็ต้องระวังตัว
ก็คือดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องเรื่องอ่าเอ่อ มาประคองให้เราอยู่ในร่องในรอยใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่จะเป็นคนที่ง่ายๆ
ครับ
คือไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วจะสูญเสียฮากับ วง backup หรือทีมงานแค่นั้น คนอื่นศิลปินคนอื่นจะว่าพี่หญิงหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่รู้
ครับ
พี่พี่ไม่ค่อยกล้าเข้าถึงคนอื่น โดยที่แบบไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่าถ้าเราเข้าหาหรือเสลยสวัสดีครับหรือเขาไม่ไม่อยากคบพี่ก็เลยไม่ค่อยที่ยอมรับไม่ค่อยมีเพื่อนศิลปินสักเท่าไหร่
อืม อ่า
ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบมองมันไม่สวนเหฮะกับใครไม่มีเพื่อนศิลปินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
คือเราเลือกไง ถ้าเราคุยแล้วแล้วถ้าเกิดเราก็โอเคโอเคเราอาจจะเข้าเขาไม่ได้ไม่ใช่เกียรติไม่ใช่เกียรติเขาเราเข้าเขาไม่ได้นะนิสัยเขากับนิสัยเราเราเป็นคนที่แบบ
อืม
private
อ๋อเราเป็นคน private
ชอบเป็นโลกส่วนตัวนั่งจิบเหล้าคนเดียวแล้วคิดงานต่ออะไรเงี้ยถ้าอยากเจอเพื่อนก็เจอบางเวลา
อืม อ่า ครับครับ
กับเพื่อนสมัยเรียนแต่ถ้าเพื่อนศิลปินน่ะน้อยมาก
อืม น้อยมาก
ใช่ก็เลยเป็นเอ้ย
เราอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้ตอนนั้นแต่ว่าคนอื่นเขายัง
ใช่ใช่เพราะว่าส่วนมากรุ่นน้อง
น้องกว่าเรา
เออเขารุ่นน้องเขาไม่กล้าไม่กล้าเข้าถึงเราพี่คิดไอ้พวกนี้มันไม่กล้าเข้าถึงพี่มอแน่เลยมันก็เตือนว่าพี่มอรุ่นใหญ่เด็กๆมันก็เกรงใจไม่กล้าเข้าถึงเราจะรุ่นน้องเรา
ใช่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  ช่วงนั้นที่มีดังๆพร้อมๆกันนี่มีใครบ้างนะฮะ
<coughs> ตอนนั้นจำได้แม่นเลยนะ วงโลโซมาเนี่ยวงโลโซมาเนี่ยโอ้โหดังมากเรายังนั่งชอบเลยเฮ้ยโลโซเพลงเพราะจังเลย
ในตลาด อืม
เรากำลังทำเพลงอยู่ แต่โลโซตอนนั้นน่ะ เขาปล่อยไม่ต้องห่วงฉันไปแล้ว
อ่า
แต่ไป mix เพลงอื่นในอัลบั้ม ซึ่งมอกระจายเข้าไป พี่โยบอกว่ามอกระจายรอคิวนะครับตอนนี้วงโลโซกำลัง mix down อยู่
ที่ไหน
ที่บัตเตอร์ไฟ
อ่า
วงโลโซก็อ๋อตอนนี้ยังไม่มีเสกมีอะไรมีวงโลโซไง
ครับครับ
เขากำลัง mix down อยู่ต้องรอคิว อะไรเงี้ยพอโลโซเสร็จปึ้งเราก็เข้าไป
อ่าฮะ
เราก็อัดหลับตาตามมาตามเพลงของเสกอะไรพอเสกมา มอมามอมาแป๊บเดียวใครโบโบโบพี่จำได้เลยสามสามคนโบซ่าเออหูย
โบสุนิตา โอเค เพลงฉันรู้
เชื่อไหมว่าพี่ไปทัวร์คอนเสิร์ตนะนั่งรถตู้โบน่ารักจังเลยเสียงเพราะชอบเพลงเขาเพราะจังเลยเราชื่นชมเขานะเราก็ยินดีด้วยเพลงเขาดังเรายินดีกับเขาอย่างโลโซ
อืม
เพลงเขาดีนะเยี่ยไม่เคยไปอิจฉาใครไม่เคยไปติเขาอะไร
อืม ครับครับ
ยินดีด้วยโลโซเพลงดีมากเลยชอบรักเลยโลโบก็เพลงเพราะฟังทั้งทั้งม้วนเลย
อืม
พี่บอฟังเพลงโบทั้งม้วนเลยเดินทาง
โอ้เพลงเพลงดีฮะชุดแรกนี่เพลงดีมาก
พอมาก ใครดีด้วยพี่จะยินดีพี่รู้ตัวตนพี่ก็เป็นคนดีคนนึงแหละไม่เคยอิจฉาใคร
เออ ใช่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 
ไม่เคยด่าทับถมใครเออจริง
ผมสัมผัสได้พี่ผมสัมผัสได้ หลังจากที่ได้ครับโอ้โหมันมาก
ก็ร้องกลางคืนเหมือนเดิม ไปร้องกลางคืนนะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ครับ
เก้าสิบดาว คือถ้าไปติดต่อคอนเสิร์ตผับจะบอกว่าเก่าแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เก่าแล้วเก่าแล้วนะเพราะว่ายุค สองพัน ขึ้นมามันจะมีเพลงแนวแบบ บอดี้สแลมไง อ่าฟูเลย
เพลงอ่าวัยรุ่นเพลงแนววัยรุ่น
บอดี้สแลมโปเตโต้อะไรพวกขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
ครับครับครับ
เออเนี่ยเขาพี่ก็ชอบอีกโอ้โหเพลงพี่อยากได้เพลงนี้มั้งพี่ในใจ
อ่า เออเออครับครับ
บอดี้สแลมโปเตโต้โอ้บิ๊กแอสชอบจังเลยพี่ก็ชอบโอ้ Why Not อะไรเงี้ยแบบชอบหมดเลยอ่ะ
ครับ
แล้วเพลงยุคอย่างพี่มันก็เลยแบบ ยุคนั้นไม่ใช่ยุคดิจิตอลดิไง
อ่า
ไม่ยุคโซเชียล
ครับครับ
ดาวเก่าเก่าพอใจเก่าหรือศิลปินคนอื่นก็ถือก็เก่าเหมือนกันที่จะเอาไปพวก เขาจะเอาพวกนั้นแหละเราก็ กูมากับคนกลางคืนถึงกูจะมีเงินกูไม่อยู่เฉยกูก็ไปร้องกลางคืนเหมือนเดิม
โอ้กลับไปเป็นนักดนตรีเหมือนเดิม
ก็ทำธุรกิจเล็กๆไปด้วยเปิดร้านอาหารเล็กๆไปด้วยอืมแล้วก็ร้องกลางคืนไปอีกไปร้องตามผับโรงแรมเงี้ยน่ะ
อืม อืม ครับครับ อืม
จน
ตอนนั้นก็ต้องประมาณอายุสี่สิบกว่าแล้ว
เพื่อน สี่สิบกว่าแล้ว
ครับครับ
<coughs> จนอายุสี่สิบสี่พี่ไปร้องที่โรงแรมแมนดาริน โรงแรมแมนดารินนี่เป็นเป็นประวัติศาสตร์นะ พี่ไปเจอครั้งแรกภรรยาพี่ปัจจุบันเนี้ยไปเจอที่นั่นสองไปโปรดิวเซอร์คนที่ช่วยทำเพลงอ่ะ ไปเจอที่นั่นอีก ก็เลยทำชุดห้า
เอาเหรอ
<laughs> เออมันมีประวัติเป็นประวัติศาสตร์ไง
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยที่โรงแรมนี้มันมันเราต้องละจารึกไว้ละเออ
แมนดารินอยู่ที่
เออเราไปเจอภรรยาที่เรารักครั้งแรกในชีวิต
โอ้โหสุดยอด
แล้วรู้จักกันที่นั่น แล้วก็ได้ทำเพลงชุดห้าอีกเฮ้ยโรงแรมนี้สุดยอดด้วย
คนที่ทำให้ชุดห้านี่คือ
<laughs> คนไม่ใช่ produce คนที่ทำเพลงฟรีแลนซ์ทำดนตรีอ่ะ
อ่า
นั่นแหละก็มาทำให้ ก็ทำชุดห้า
ครับ
อะไรอีกรู้ไหมโอ้โหเรื่องพี่เนี่ยเยอะมากเลยแบบเหมือนโมนะ
ครับ
ลูกทุ่งล็อกครับ
มาทำลูกทุ่งร็อกในชุดที่ห้า
ลูกทุ่งล็อกใช่
โอ้โห
โอ้
ใครคิดอันนี้ฮะ
พูดแล้วเหนื่อยก็คนที่เปิดค่ายทำเพลงให้พี่มอ
ใครคิด อ๋อเออ
พี่มอผมผมมีเพลงลูกทุ่ง
อันนี้เราบอกชื่อ เราบอกชื่อเขาได้ไหมฮะ
อ๋อก็ได้คุณ ชื่ออาร์ชื่ออาร์
พี่อาร์ต
พี่อาร์พี่อาร์นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าพี่อาร์ตทำให้
ก็คือคนทำเพลงที่ชุดแรกก็เป็นคนที่ร่วมงานกันมาก็เลยแบบ
อ่าอ่า
ตอนนั้นพี่มอฟิตเล่นฟิตเนสหุ่นดีแล้วแบบดูไม่แก่ไง
อืม ครับครับ
กูเห็นมึงเฟี้ยวทำให้ทำให้มีตังค์
อ๋อ
<laughs> กูทำให้ชุดห้า
ครับ
มีเพลงลูกทุ่งอยู่เพลงผมไม่เอาลูกทุ่งจ๋าไป
ครับ
ทำเป็นล็อกเลยลูกทุ่งล็อกอะไรเงี้ยทุ่งเผื่อคนจะฟังชอบ
ครับครับ
อะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นยังไงฮะตอนนั้น
คนไม่ชอบอีกแล้วเหมือนลาตินนั่นแหละ
อืม
คนไม่ชอบ
ไม่ติด
คือไม่ใช่ตัวตนพี่มอ
ไม่ใช่ตัวตนเรา
อืมไม่ใช่ตัวตนพี่มอเราจะได้รู้ไว้สิ่งที่เราไม่ลองก็ไม่รู้พอเราลองหมดแล้วทั้งลาตินทั้งลูกทุ่งทั้งอะไรไม่ได้เลย
ทำเพลงเลยไหมฮะ ครับ อืม
พี่มอ easy listening pop rock อย่างเดียวพี่มอพี่มอดีที่สุดครับ
ที่สุด อืม
เราก็ตรงอ่ะตัวตนเราคือตรงนี้ทำมาแต่นี้ถ้าทำใหม่ต้องเป็นงี้นะ
ครับครับ
จนหายไปนาน <coughs> ไป อะไรบวกลบบวกลบอยู่เนี่ยชีวิตอะนะจนโควิดอะ
อืม
โอ้ยไม่อยากเล่าโควิดเดี๋ยวยาวอีกครับ คือก็คือ
เอาสั้นๆก็ได้ครับ
ไม่ตกเทรนไง
ครับครับ
ก็เป็นเขาด้วยแต่เกือบตายอ่ะ
โอ้โหตอนนั้นเป็นข่าวดังนะ เพราะว่า
<laughs>
เขาลงหัวข่าวหัวพาดข่าวว่านักร้องดังติดโควิด
ครับ
แล้วก็แบบอาการหนักมาก
ครับ เชื้อกินปอด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยพี่ปอดพี่หายไปข้างแล้วนี่หว่า <laughs> นี่พี่จะรอดไหมอ่ะพี่ก็บอกตัวเองนะ
ครับ ครับ
เราต้องรอดเพื่อเมียกับลูกนะนอนอยู่ในห้องเดียวกันเลยเป็นกันหมดทั้งบ้าน ลูกเมียอยู่นอนอยู่พี่นอนบนเตียงอะ
อืม
เราจะรอดไหมอ่ะเข้า เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะโอ้ย โอ้กลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบยายายาของรัฐบาลก็ช่วยไม่ได้
เอาไม่อยู่
ต้องจ่ายต้องจ่ายเองเป็นแสนเลยอะยานอก
อืม
โอ้ได้โชคดี ตอบสนองยา รอดแล้วหมอบอกรอดแล้วตอนแรกนึกว่าไม่รอดหมอนึกว่าไม่รอดเหมือนกัน
อืม
อันนะบุญทำกรรมแต่งนะคุณหมอเขาก็รู้ว่าเป็นพี่มอแหละ
ครับ อืม
บุญทำกรรมแต่งไม่ใช่หมอคนเดียวที่ช่วยชีวิตคุณหมอได้นะ
ครับครับ
พี่มอคงสร้างบุญไปด้วย
สุดยอดเลย ทุกคนเป็นห่วงพี่นะช่วงนั้นนะครับ ดีใจมากเลย
สุดยอด
ที่พี่กลับคืนมาได้
ฮะผ่านมาได้แล้วหมอครับ ผมอยากกลับไปร้องเพลงจะร้องได้ไหมก็อยู่ที่เวลานะ คุณก็รักษาตัวให้ดีฝึกปอดหัดเป่าหัดดูดที่หมอให้ไป ขยายปอดอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็ฝึกมาเรื่อย
ครับ
จน ยาสเตียรอยด์เนี่ยยอมรับเลยเราไม่ไม่อยากจะโจมตีหรือไปว่าแต่เรายกตัวอย่างมันทำให้เราสมองเหมือนคนตายอ่ะ
อืม
กินแล้ว นั่งนิ่งอ่ะ ฮะ แล้วแขนมือนี่ไหม้ ขากับเท้านี่ไหม้เหมือนเอาไฟแช็กมาลนให้มันดำอ่ะ โอ้สมองก็ไม่สั่งงานเลยอยู่นานเลยกว่าจะฟื้น ลดสเตียรอยด์ลงลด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 จนหยุดแล้วก็ดีขึ้นหมอสั่งหยุดเพราะว่าหยุดไม่ได้ถ้าหยุดปั๊บค่าการอักเสบในตัวที่เราเป็นโควิดอะมันสูงขึ้นแล้วมันจะช็อก มันจะทำให้ปอดมีปัญหาแล้วช็อกอะไรหัวใจเราก็ต้องยอม อ่า ก็เดินออกกำลังกายเดินตื่นเช้ามาก็เดิน ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเดินไปเดินมาแกว่งแขนอะไรเงี้ย ก็หัดเดินขึ้นลงบันไดตอนแรกขึ้นบันไดไม่ได้เลยกลับจากโรงพยาบาล ขึ้นขั้นหนึ่งแล้วก็ต้องยืน ขั้นนั้นอยู่เหนื่อยหอบอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฮะเนินขาไปไม่มีแรง
หมดแรง ไม่มีแรง
เราก็ฝึกไปเรื่อยๆพอมีแรงก็เดินไม่มีก็ไม่เดินอะไรเงี้ยก็ฝึกไปเรื่อยแล้วก็ เดินพื้นราบๆลงมาข้างล่างแล้วก็มาเดินหน้าบ้านอะไรเงี้ยอยู่นานจนวันหนึ่ง เริ่มเข้าไปในรถ <laughs> ขับรถได้ไหม ค่อยๆขับแต่สมองสั่งงานไม่ไม่ค่อยดีขับช้าๆอะไรเงี้ยก็ฝึกไปเรื่อยเบอร์เบอร์ยาฝึกไปเรื่อย จน พอลดยาแล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม
ก็ ภรรยาบอกว่า มีคนติดต่องานคอนเสิร์ตมาเยอะเลยนะ ทั้งเพื่อนศิลปินทั้งคนเจ้าของผับอะไรเงี้ย ฉันรับแล้วนะฉันว่าเธอไหวแล้วมั้งบอกเฮ้ยฉันร้องไม่ไหว <laughs> ฉันรับไปแล้วเออ เฮ้ยรับไปแล้วเหรอ
เออ
เอาละสิพี่ก็ฝึก Scorpion เลยเพลงฝรั่งที่พี่ถนัดคือ Scorpion ก็หัดตะโกนแล้วก็ ใช้เสียงหลบอะปื๊ดปื๊ดปื๊ด เฮ้ยทำได้แล้วว่ะอัดคลิปไว้พี่ก็ลงเพจเลย พี่หมอทำได้แล้วพี่เพราะว่าภรรยาแอบรับงานไว้ไม่ณเวลานี้ต้องต้องทำให้ได้แล้วก็ไปเที่ยวที่อุบลแล้วแหละแล้วก็ไปเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมคือ
อ่า
เดือนนี้ตั้งแต่กลางเดือนปีที่แล้ว ไปทัวร์อุบล แล้วก็ละแวกนั้นจังหวัดใกล้เคียง
เอาเลย
เชื่อไหมว่าการป่วยของพี่ทำไมพระเจ้าช่วยเราเหรอหรือใคร พี่ พี่นอนไม่กี่ชั่วโมงหรอกลูกกวน ตื่นมาตีสามแล้วนอนไม่หลับจนตีห้า
ครับ
เจ็ดโมงออกขับรถจากบ้านไปอุบล ไปถึงปั๊บ ไปไปซ้อมซ้อมร้องกับวงอะวงที่นั่นอ่ะ
อ่ะ
เสร็จไป sound check sound check เก็บไปที่พักอาบน้ำเปลี่ยนชุดออกมาร้องเพลงเลย ทำไมไม่เพลียเลย แล้วร้องเพลงแรกรู้ไหมก็เฮ้ยเสียงสูงก็ร้องได้ จนสกอร์เปียนอะไรร้องได้จบชั่วโมงกว่า ทำได้ไงอ่ะ
นั่นเนี่ย
ภรรยาบอกทำได้ไงเพื่อนๆทำได้ไง ไม่รู้
นิ่งๆเลย
ไม่ได้นอนด้วย
ไม่ได้นอน
ขับรถมาก็เหนื่อย ร้องเพลงแต่ยังมีพลังอีก
อืม
อ้าวพระเจ้าช่วย
โอ้สุดยอด
<laughs> เขาเรียกว่า เทพเทวดาคงช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อนะ สุดยอดเลย
แล้วพี่ก็ลุยได้มาตลอดเลย
อ่าฮะ
มันทำได้
โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
<coughs> แล้วก็ผ่านมาด้วยดี
เรียบร้อย หลังจากที่เราสุขภาพแข็งแรงเรียบร้อยปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ก็คือรับงานเหมือนเดิม
รับงานเหมือนเดิม
รับงานคอนเสิร์ตเหมือนเดิม
<coughs> ครับ เดือนนึงอย่างน้อยก็มีสี่ห้างานก็บุญเราแล้วครับ
ครับผม
แล้วแต่ตอนแรกแรกๆจะมีเยอะ
อืม
แต่ตอนหลังมัน ด้วยกิจการล้มเลิกร้านเลินปิดอะไรเงี้ยโควิดใช่ใช่เยอะ
เข้าใจครับ แล้วก็ แล้ว ที่ทำอยู่
ใช่
กับชื่อร้านอะไรนะครับพี่
ชื่อร้านตากยายของน้องน้องน้องภรรยาแต่เราก็ช่วยช่วยดูเขาอะไรเงี้ยลงทุนให้เขาบ้างก็ก็เหมือนหุ้นหุ้นกัน
น้องภรรยา อ่า
แต่ให้เขาดูแลหน้างานหมดขายอะไรเงี้ย บอกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งเปิดร้านใหญ่นะ
ใช่ใช่
เราเปิดแค่เล็กๆเบาๆก่อนลองดูก่อน เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ร้านยังไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
ลองดูลูกค้าตรงนี้จะเป็นยังไงดีไหม ถ้ามันนั่นแล้วก็ขยับขยายออกไปข้างนอก
ครับ
ไปเปิดโลกกว้างริมถนนใหญ่ ตรงนี้เอาในซอยบ้านเราก่อน
อืม
บอกสู้นะ สู้นะ เราคอยให้กำลังใจเขาอยู่ เออบอกสู้ๆ
อืม
ก็มี ไม่มากอาหารใต้ เป็นอาหารใต้ที่แซ่บๆทางสงขลาหาดใหญ่อะ
อาหารใต้ ครับผม
เออขนมจีนน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขียวหวาน
มีมีอะไรบ้างครับพี่ไหนเล่าเล่า
มีขนมจีน ขนมจีนน้ำยา
น้ำยา
แล้วก็ขนมจีนเอ่อไตปลากุ้ง กุ้งสับ จริงๆมันเป็นไตปลาแต่ก็ใส่กุ้งสับไปมันมันก็จะเลิศกว่าไตปลาธรรมดา
อืม อืมอืม
แล้วก็มีแกงเขียวหวานไก่
ครับ
จะไม่ขายหมูเนื้อ แกงเขียวหวานไก่
อืม
แล้วก็มัสมั่นหมูอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพะโล้
อืม อืม
สลับกันไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่ง เอ่อแม่แฟนนี่เขาก็จะมีฝีมือในการทำอาหารทางใต้ของเขาแซ่บๆอะไรเงี้ยเผ็ดจี๊ดอะไรเงี้ย
ก็เลยก็เลยเอ่อ
เห็นเขาทำอร่อยแล้วก็เลยเอ้ยเอาสิลองเปิดร้านดูอะไรเงี้ย
โอเค
ดีกว่าอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
ก็ทำออนไลน์ก็ได้นะพี่
ใช่ตอนนี้ก็กำลังออนไลน์อยู่เหมือนกัน
มีทางทั้งไลน์แมนทั้งอะไร
พวกพวก Grab Food อะไรพวกนี้นะใช่มันจะไปได้ยุคนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ตอนนี้ ยุคนี้ยุคยุคออนไลน์แล้ว
ใช่ครับ นี่เพิ่งเริ่มได้เดือนเดียวเอง
อืม
เดือนเดียวเดือนเดียวก็พอไหวพอสู้กันได้อยู่
ครับก็ก็ต้องใช้เวลา
เออเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ครับ ไข่เป็ดไข่ทอด จีนไตปลากุ้งสับ ขนมจีนไตปลากุ้งสับ
การทายอายุที่ว่าอายุสี่สิบกว่า
ใช่อายุใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบกว่าเยอะสุดแล้วแต่เขามารู้ทีหลังว่าโอ้พี่หมออายุหกสิบเอ็ดหกสิบสองแล้วเขาก็อึ้งกันหมด
ใช่ใช่ครับ ฮะ ครับครับ อึ้งกันหมดอึ้งกันหมดทั้งสตู
แล้วก็ร้องโชว์ด้วย
<laughs> อืม
ซึ่งคุณภาพเสียงเหมือนเดิมเป๊ะ
<laughs>
รู้ไหมว่าใคร เป็นคนเก็บใจฉันทั้งทั้งที่มัน โดนทิ้งจนบอบช้ำคือเธอคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉันยิ่งนานวันฉันยิ่งรักเธอ ฉันขอให้ใจ ของฉันเก็บเธอไว้พอรู้ว่าใจ เธอเองก็มีฉันในบางเวลาที่เราต้องไกลกัน อาจทำให้เธอต้องเหงาใจ เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องการ
เพราะอะไร บอกให้น้องๆที่เขาเริ่มต้นร้องเพลงเนี่ยได้ได้ ได้รู้
พี่ พี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ มันมันมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันเป็นของมันเองอ่ะ เราไม่ได้ไปสร้างว่าต้องกินน้ำมะนาวกินน้ำผึ้งหรืออะไรไม่เลย พอพอพอพี่หยุดสเตียรอยด์แล้วพี่ก็ฝึกแล้วมันก็อย่างเงี้ยแล้วพี่เลิกบุหรี่เลยทั้งทั้งที่พี่ติดบุหรี่มาทั้งชีวิต พี่เลิกบุหรี่เลยไม่สูบแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็นโควิดมา
อ๋อ
ไม่สูบบุหรี่เลยแล้วไม่เหนื่อยเลยร้องเพลงชั่วโมงครึ่งไม่เหนื่อยเลยตอนสูบบุหรี่ลงมาหอบ ตอนนี้ไม่เหนื่อยเลย
อืม
แล้วหมอเอ็กซเรย์เมื่อล่าสุดหมอบอกปอดปกติแต่แผลเป็นที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นพังผืดอยู่นะ มันจะเป็นพังผืดของมันอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องใช้ระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือการหายใจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะหายใจแบบพี่หมอหายใจตอนนี้แบบ ว่าวิวแต่ไม่ทุกข์แต่สุขหายใจแบบ มันมีว่าวิวที่หัวใจนิดนึงแต่ที่ปอดนะแต่มันมีความสุขก็คือไม่เป็นไรแล้วมันไม่ทำร้ายเราแล้วไง
อ่า สุดยอดเลย
มันมีความสุขแล้ว
นั่นแสดงว่าสิ่งนี้ที่เราทำได้คือเป็นพรสวรรค์
พอสวรรค์แล้วละที่เราเกิดมาเขาให้เรามา
ส่วนตัวของเรา ที่เราร้องได้แบบนี้เลย
ใช่แล้วเชื่อไหมว่าโปรดิวเซอร์ซิงเกิลเพลงไม่รู้เนี่ย เฮ้ยพี่มอทำได้ไงจนเอาไปเขียนข้อความที่ใต้ ใต้ซิงเกิลใต้เพลงอ่ะ เป็นโควิดมาจนทุกคนไม่ตอบไม่ได้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปทุกคนตอบว่าไม่รู้ไม่รู้จนเป็นเพลงไม่รู้มา แล้วพี่มอทำได้ยังไงครับเสียงขนาดเนี้ยพี่มอป่วยมาเขาก็ตะลึงนะโปรดิวเขาก็ชื่นชมพี่มอเก่งมากครับพี่บอกเออพี่ตอบไม่ได้ว่ามันมาได้ไงมันมันมามันเองครับ
อืม
อืมมันมาเอง
สุดยอดนะครับพี่ ก็ต้องเรียกว่า เป็นศิลปินระดับตำนานที่ยังคงมีคุณภาพในการร้องการแสดงได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมต้องพูดอย่างนี้เลย
ก็เต็มที่นะเวลาอยู่บนเวทีก็คือเรา ทำงานด้วยใจรักไม่ได้ทำงานด้วยเงินนะ
ครับครับ
ไอ้เงินมันเป็นส่วนประกอบรองลงมาจากใจเรารักนะเรารักมากกับเราไปยืนบนเวทีแล้วร้องเพลงให้คนชอบแล้วเราจะภูมิใจ แต่เราได้เงินด้วยคือเราทุ่มเกินร้อยไม่ใช่ร้อยนะเกินร้อยพูดได้คำเดียว
สุดยอดเลย
เกินร้อย ใช่ครับ
เชิญ เพลงอะไรครับพี่
เอ่อหลายๆคนแฟนคลับจะบอกพี่โม ชอบมากเลยซิงเกิลพี่มันเหมือน เพลงแก้ตัวเพลงรู้ไหม <laughs> เออมันนี่มันเพลงรู้ไหมเลยพี่เป็นเป็นเพลงแก้กันหรือเปล่าครับเพลงรู้ไหมชื่อเพลงไม่รู้
อ๋อเหรอ ครับ อ่า
อืม
ชื่อเพลงไม่รู้
ไม่รู้ก็เดินกับคุณน้องที่อยู่วงผู้หญิงเป็นคนเขียนเนื้อ แล้วก็โปรดิวเซอร์ก็คือเป็นสามีของคุณน้อง เป็นคนทำดนตรี
อ๋อ
ใช่บอกว่า
แล้วแล้วที่มาที่ไปเราคิดยังไงครับพี่ที่ว่า
ที่มาที่ไปก็คือคุยกันนานแล้วจะทำเพลงอ่ะที่พี่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่บนเขาอะไร
อ่า ครับครับ
เขาไปสร้างบ้านอยู่บนนู้นเลยนะ
อืม
พี่ไปอัดเสียงกันบนเขานะฮะชุดเพลงเพลงนี้อัดเสียงอยู่บนเขาลำตะคอง
เหรอฮะ ลำตะคองอ่าทางไปทางไปโคราช
ใช่ครับไปอัดไปไปทำ demo อัดเสียงกันอยู่ใช่ครับก็คุยกันนานหลายปีก็จน พี่อยากทำเพลงว่ะทำซิงเกิลสักเพลงดิแต่ พี่รักเพลงรู้ไหมนะอย่าลืมนะอ่ะแบบเนี้ย พี่ก็บอกอย่างเงี้ย เขาก็เลย งั้นเอาไม่รู้ไหม <laughs> ตอบแบบกวนๆเราอะ
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้เอาไหมบอกเออแล้วแต่ก็ได้แล้วก็อย่างเงี้ย ผ่านไปเดือนหนึ่ง เฮ้ยเขียนนี่ไม่มอดูเนื้อเนี่ยแล้วก็ดนตรีเขาเออได้ว่ะเราชอบเราชอบเราก็เราชอบ
อ่า อ่า
เอาไม่รู้ก็ไม่รู้
อาจจะรักเรา ยังคงหวานอยู่ แต่มันไม่จริงหรอกนะ เธอไม่รักกัน มีแต่เพียงฉัน ที่ยังไม่ยอมปล่อยไป ทั้งที่เจ็บทั้งที่ปวดร้าวรานเจียนขาดใจ ก็ยังกบก็ยังกอดฉันมันคงบ้าไป ไม่รู้ไม่รู้ ร่ำร้องอยู่ข้างใน ให้ฉันโง่ต่อไป ในคืนที่กอดเธอไม่ต้องสงสัย ที่ทนเพราะรักเธอ แต่สงสารกัน แกล้งทำเป็นไม่รู้
เสร็จแล้วก็พอได้เลิกได้ยามก็ปล่อยใน YouTube เลย YouTube พี่ฝาก ฝากช่องน้องใหม่
ได้ครับ
พี่มอเพิ่งมัน เราก็ไม่มีคนติดตามเลยเพิ่งเปิดใหม่อะนะ
ครับครับ
เราก็ต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
คือช่องเอ่อฝากติดตามช่องน้องใหม่พี่มอก็คือ พิมพ์มอภาษาอังกฤษนะครับ M O R E เก้าสิบ แล้วก็ apostrophe S มเก้าสิบ
ครับครับ
S
อืม
นั่นแหละคือช่องใหม่ของพี่มอ
อืม
ตอนนี้คนติดตามเริ่มดีขึ้นแล้วกดไลค์แล้วก็เข้าไปฟังกันใช้ได้อยู่
อ่าอ่าอ่า
ก็ลองเข้าไปฟังดูชอบก็เม้นมา
ครับ
ไม่ชอบก็เม้นได้ <laughs> ไม่โกรธ แต่ขอให้ชอบนะ <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางรายการด้วยนะครับที่ให้เกียรติพี่มอเป็นอย่างมากเลยมาถึง คือบ้านพี่มอเลย <laughs> เนี่ยน้องน่ารักมากน้องแจ็คกี้โอ้โหถามนะตอนแรกพี่มอถามว่า จะให้พี่เรียกว่าอะไรเพราะพี่รู้ว่า คุณไพฑูรย์จะเป็นชื่อเฟส เฟสไพฑูรย์แจ็คกี้ดีแจ็คกี้แจ็คกี้ยินดีที่รู้จักน้องน่ารักมากมากน้องสองคนนะก็พี่มอเลยถือโอกาสผ่านรายการนี้นะครับฝากซิงเกิลใหม่พี่มอชื่อเพลงไม่รู้ปล่อยไปแล้ว เดือนเศษๆเกือบสองเดือนแล้วล่ะ <coughs> ก็ยอดวิวก็ค่อยๆค่อยๆเดินมั่งวิ่งมั่งนะครับก็ช่วยกัน พิมพ์ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ม M O R E เก้าสิบ apostrophe S คือช่องทางใหม่น้องใหม่ของพี่มอแต่พี่มอมาคราวนี้มาเดี่ยวนะครับคือเวลาโปรโมทคอนเสิร์ตก็จะว่ามอ วงเล็บมอกระจายมาคนเดียวก็ลองลุยคนเดียวมั่งเพลงไม่รู้เพราะนะครับลองเข้าไปที่ YouTube ดูแล้วฟังแล้วจะชอบ
ฉันมันคงบ้าไป
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ไม่รู้ ร่ำร้องอยู่ข้างใน ให้ฉันโง่ต่อไป ในคืนที่กอดเธอไม่ต้องสงสัย ที่ทนเพราะรักเธอ แต่สงสารกัน แกล้งทำเป็นไม่รู้